กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอฟ ซี อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี พิเศษนะครับแบ่งปันทุกรายการนะครับรายการละสามร้อยห้าสิบบาท ก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี รายการแรกเนี่ยจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเตารีด องค์นี้ออกที่ วัดไซนะครับนครสวรรค์ปี ศูนย์หกนะครับ นี่สภาพสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ได้มาหนึ่งรายการก็เอามานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ดูกระแสโลหะความเก่านะครับแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าจริงนะครับสวยจริงด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอนะครับพระสภาพนี้ฟอร์มนี้นะครับเห็นไหม สวยๆเดิมๆเลยครับเห็นไหมพี่ นี่นะครับก็แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับให้ เอาไว้เช่าหากันนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทรายการที่หนึ่งใครชอบใจพร้อมจัดจัดได้เลยนะครับต่อมารายการที่สองนะครับเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับของหลวงปู่ดูนะพี่นะเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับแล้วเขียนว่าพระพรหมปัญโยนะครับแบบนี้นะครับสวยๆนะพี่นะเหรียญนี้น่าจะเป็นกระไหล่เงินไหมพี่ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสายด่วนสายตรงนะครับที่แจ้งไว้ที่ ต้นคลิปนะครับนี่เห็นไหมสวยคมชัดนะครับนี่ สามร้อยห้าสิบบาท รวมจัดส่งให้นะครับ เอฟ ซี ครับ สามร้อยห้าสิบรายการที่สองนะครับต่อมารายการที่สามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับองค์นี้เป็นรุ่นแรกนะครับหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะครับด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะพี่นะได้มาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ดูขี้เบ้านะครับความเก่า ของโลหะของคราบตะกันต่างๆนะพี่นะถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับก็ นี่ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับพี่สามร้อยห้าสิบนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ สวยๆเดิมๆเลยครับรายการที่สามนะครับต่อมารายการที่สี่นะครับจะเป็นพระผงนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะครับเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะแบบนี้นะครับ ได้มาแบบนี้นะพี่นะเห็นไหมนี่เนื้อผงเก่าๆเลยครับ นี่นะพี่นะสามร้อยห้าสิบครับใครชอบใจ จัดได้จัดก่อนนะครับไม่ต้องรอคลิปจบนะพี่นะพระสวยนานๆเจอนะครับ นี่นะครับสังกตินะครับต่างๆจะมีความคมชัดนะครับนี่ใบหน้าใบตาสวยเดิมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สี่นะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็น ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามยุคต้นนะครับองค์นี้ก็ ด้านหลังเนี่ยมีจีวรนะครับแล้วปั๊มตายางนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี เดิมมากนะครับ องค์นี้เดิมมากนะเห็นไหมเขียนว่าวัดโคสิตารามนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น รูปหลวงพ่อกวยแล้วมีรอยจานนะครับแบบนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆครับ ใครไวใครได้นะครับก็อย่างที่แจ้งนะครับพี่ต่อมารายการที่หกนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำศูนย์ห้านะครับองค์นี้ก็ หล่อโบราณนะครับวัดช้างให้นะครับนี่เก่าเก็บอีกหนึ่งรายการนะครับ ดูความเก่าขี้เบ้าขี้ตะกันนะครับ เอฟ ซี ครับใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพี่นี่เห็นไหม เดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอ เห็นไหม เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ สามร้อยห้าสิบบาทใครชอบใจจัดได้นะครับ จัดได้เลยนะพี่นะสวยมากนะครับสวยมากนะครับได้มาแบบนี้เลยครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนเป็นพิมพ์พุทธกวักนะครับหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมปีศูนย์ห้านะครับ ได้มาหนึ่งองค์นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่เห็นไหม ใครชอบใจนะครับตัดสินใจโทรเข้ามาหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับแบ่งปันให้เช่าหากันนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็แบ่งปันกันจริงๆนะพี่นะนี่เห็นไหมแบ่งปันกันจริงๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบนี่ เห็นไหมเก่าเก็บเลยนะครับรายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นกรุเก่านะครับ กรุเก่านะครับนี่เห็นไหม ขึ้นที่กุอมตะรสนะครับ ปั๊มตายางนะครับสวยๆเลยนะพี่นะดูคราบกรุนะครับคราบความเก่า เห็นไหมเป็นคราบฟองเต้าหู้แบบนี้เลยพี่ แบบนี้เลยนะครับสวยๆเนื้อหาเก่ากึกเลยนะพี่นะเก่ากึกเลยเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาท เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ แบ่งปันได้นะครับแบ่งปันได้ทางร้านเราแบบ ง่ายๆนะครับง่ายๆนี่เห็นไหมสามร้อยห้าสิบครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นพระปิดตานะครับสายวัดสะพานสูงนะ เอฟ ซี นะองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับแล้วก็จุ่มลักเก่าๆแบบนี้นะครับ สวยนะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามขอรูปเพิ่มเติมนะครับได้นะครับนี่เห็นไหมสวยเก่าเก็บแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับสวยเก่าเก็บแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆนะครับเดิมๆเลยครับพี่ๆครับนี่ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่เก้านะครับต่อมารายการที่สิบ จะเป็นเหรียญนะครับของอ่าหลวงพ่อพระธรรมจักรนะครับออกวัดเขาพระธรรมมูลนะพี่นะหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเหรียญนี้สภาพใช้หน่อยนะพี่นะสภาพใช้หน่อย เก่าเก็บนะครับห่วงเชื่อมนะครับนี่ สวยๆเนื้อทองแดงเก่ามากนะครับ เห็นไหมพี่ นี่ครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับวัดพระญาตินะพี่นะรุ่นสองนะครับเป็นเหรียญรูปทรงกลมนะครับนี่ สวยเดิมแบบนี้นะครับสวยเดิมแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ ชัดเจนดีนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วเอ่อเชื่อมห่วงนะครับเก่าๆแบบนี้เลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะพี่นะนี่เห็นไหมดูยันดูความเก่าต่างๆนะครับ สวยๆนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับขอแบ่งปันให้ เอฟ ซี เช่าหากันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหลวงพ่อกันวัดพระญาติรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสองจะเป็น พระพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับของหลวงปู่บุญเอ้ยเขาเรียกว่าพิมพ์ซุ้มเว้านะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับด้านหลังเนี่ยมีจานยันตัวเถาะเก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับเก่าจริงนะครับพระสวยนะครับนานๆเจอนะครับพี่ๆครับนานๆเจอพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็พร้อมแบ่งปันนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ สวยๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนะครับผิวพรรณเก่าเก็บเลยนะครับ เอฟ ซี ครับสวยมากนะครับสวยมาก ต่อมารายการที่สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเบตงนะพี่นะองค์นี้ก็เป็นหล่อโบราณนะครับนี่ สวยๆเนื้อนวะนะครับเลขโค้ด number ห้าห้าสองนะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะพี่นะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ นี่นะครับแล้วดู นี่นะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรูปหล่อนะครับอันดับหนึ่งของหลวงปู่ทวดเลยนะพี่นะเบตงนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอฟ ซี ครับรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่เป็นเหรียญเก่านะครับไม่ทราบสำนักนะพี่นะเขียนว่าที่ระลึกในงานอายุครบห้าสิบปีนะครับกระไหลทองด้านหลังเขียนว่าสองสี่เจ็ดห้า นะครับ เอฟ ซี แล้วดูนะพี่นะเห็นไหมสองสี่เจ็ดห้าแบบนี้เลย สวยงามชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะครับ เห็นไหมพี่ แล้วดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆอักขระลายยันต์ต่างๆคมชัดเจนนะพี่นะก็ใครชอบใจนะผมแบ่งปันให้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะครับสิบสี่ต่อมารายการที่สิบห้านะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อลุ่งนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์เขาเหล็กนะครับอ่าพิมพ์เขาเหล็กนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับรมดำนะครับทองแดงรมดำเจาะรูอุดกริ่งนะครับกริ่งดังฟังชัดนะครับ เอฟ ซี แล้วดูนะ นี่ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอนะพี่นะไม่ค่อยเจอ สวยแบบนี้เลยนะครับสวยแบบนี้เลย สำหรับ หลวงพ่อรุ่งนะครับเขาเหล็กอ่า จัดให้ เอฟ ซี ครับองค์นี้ สามห้าศูนย์นะครับต่อมารายการที่ สิบหกจะเป็น หลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ อ่าเขาเรียกว่า ขี่ปลาจีนนะพี่นะขี่ปลาจีน เนื้อดินนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคด้านหลังหลังยันนะครับ สภาพสวยเก่าเก็บแบบนี้นะครับนี่ดูกระแส เนื้อดินนะครับความเก่ามวลสารต่างๆถือว่าชัดเจนดีนะครับ เห็นไหมพี่เดิมๆแบบนี้นะครับใครชอบใจจัดได้นะครับใครชอบใจจัดได้เลยนะครับนี่เห็นไหม สวยๆเก่าๆนะครับเห็นไหม แล้วดูอุดผงนะครับแบบนี้เลยนะครับชัดเจนดีนะครับชัดเจนดี สามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์รายการที่สิบหก ต่อมารายการที่สิบเจ็ด จะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะองค์นี้ก็เป็นปั๊มเก่าโบราณนะครับสองสี่กว่านะพี่นะพิมพ์ A นะครับสวยๆ นี่จานคมชัดแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่เห็นไหม สวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับใครชอบใจ พร้อมจัดจัดได้นะครับพี่พร้อมจัดจัดได้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยมีรอยจาน ยันพุทธซ้อนนะครับของหลวงพ่อเดิมชัดเจนดีนะพี่นะชัดเจนดี สามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์ รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อมารายการที่สิบแปดจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเก่าเก็บ นะครับพี่สวยงามมากนะครับองค์นี้ แบ่งปันให้ เอฟ ซี เช่าหาราคาแบบว่า เบาๆนะครับ นี่นะครับเบาๆนะพี่นะเบาๆเลย สามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการที่ สิบแปดนะครับสิบแปด ต่อมาสิบเก้าเป็นพระพุทธชินราชนะครับหล่อโบราณนะครับนี่รุ่นสงครามเกาหลีนะครับด้านหลังเป็นหลังยันอกเรานะครับ เก่าเก็บสวยๆนะครับ เอฟ ซี ครับ เก่าเก็บสวยๆแบบนี้นะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆนะครับ รายการนี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอฟ ซี ชอบใจจัดได้นะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อ่าพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ห้าชายนะครับองค์นี้หล่อโบราณนะครับสวยๆแบบนี้นะครับนี่ดูขี้เบ้า และดูด้านข้างนะครับอ้วนล่ำนะครับ เนื้อโลหะทองผสมนะครับ องค์นี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ไม่ค่อยเจอนะพี่นะไม่ค่อยเจอพระสวยๆแบบนี้นะครับ ใครชอบใจตัดสินใจโทรเข้ามานะครับเดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับ เอฟ ซี เอาไปสามห้าศูนย์นะครับเอาไปสามห้าศูนย์นะองค์นี้เดิมๆแบบนี้นะพี่ดูเม็ดขี้ตาเนี่ยเห็นไหม สวยงามชัดเจนดีนะครับสามร้อยห้าสิบบาท <coughs> ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาเก่านะครับองค์นี้ไม่ทราบสำนักเลยนะครับเนื้อเก่าแบบว่าออกสำริดนะครับ เนื้อเก่าแบบออกสำริดด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับแล้วดูนี่ขี้เบ้านะครับเห็นไหมดูตัวยันต่างๆ คมชัดเจนดีนะครับ คมชัดเจนดี สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ เป็นปิดตานะครับ ไม่ทราบสำนักสภาพสวยแบบนี้นะครับ สามห้าศูนย์นะครับ เอฟ ซี รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระกิ่งเก่านะพี่นะสายวัดสุทัศน์เลยครับ เอฟ ซี ครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทผมว่าใครชอบใจโดนได้นะพี่นะเนี่ยใครชอบโดนได้เลยนะครับไม่แพงนะครับ เอฟ ซี ไปเดินเช่าตาม สนามพระเนี่ยไม่ได้นะครับราคานี้นะครับผมบอกให้ก่อน ไม่มีทางได้แน่นอนนะครับนี่สวยๆแบบนี้จมูกจมูกโด่งๆเม็ดผสมนะครับคมชัดเด้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะคมชัดเด้งๆแบบนี้ดูสังกติจีวรต่างๆนะครับ สวยงามนะครับพี่สวยงามเดิมๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับรายการนี้สามห้าศูนย์กลิ่งดังด้วยนะครับกลิ่งดังด้วยนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกครบแปดรอบนะครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะเนื้อทองแดง นี่เนื้อทองแดงนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบนี้นะครับ เห็นไหม มีหนึ่งเหรียญนะพี่นะใครไวใครได้นะครับก็ตามสโลแกนร้านเรานะครับตามสโลแกนร้านเรา นี่นะครับ ครบแปดรอบนะพี่นะหลวงปู่ทิมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่ยี่สิบสาม ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่เป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็พระเกศจดซุ้มนะครับนี่สวยนะครับเก่าเก็บด้านหลังเป็นหลังกราบหมากแบบนี้นะครับเดิมๆมวลสารจัดหนักแน่นนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆนะครับใครชอบใจพร้อมจัดก็จัดได้นะครับใครชอบจัดจัดได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ เดิมๆแบบนี้นะพี่นะ สวยงามมากนะครับสวยงามมากก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อมายี่สิบห้า จะเป็นเสมานะครับหลวงปู่ทิมนะครับ แปดรอบนะพี่นะแปดรอบปีสองพันห้าร้อยสิบแปด นี่เหรียญสวยนะครับอักขระลายยันต์ต่างๆคมชัดเจนดีนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วดูนะครับนี่ โค้ดตอกชัดเจนคมชัดนะครับแบ่งปันนะครับให้ เอฟ ซี สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบห้านะครับต่อมารายการที่ยี่สิบหกเป็นพระปิดตาสายวัดหนังนะครับเขาเรียกว่าปิดตาข้าวตอกแตกนะครับ ปู่เอี่ยมนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับ นี่เนื้อตะกั่วเก่าแบบนี้นะครับได้มาหนึ่งรายการ ใครชอบใจจัดได้เลยนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องรีรอรอช้านะครับ เห็นไหมเก่าจริงนะครับองค์นี้เก่าจริงเอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่เดิมๆแบบนี้นะครับรายการนี้ รายการต่อมานะเป็นพระกิ่งนะครับของหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับนี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับด้านใต้ฐานเจาะรูอุดกริ่งกริ่งดังฟังชัดนะครับลื่นๆลั่นๆนะครับ ลื่นๆลั่นๆ สวยงามนะพี่นะสวยงามเนี่ย ดูนะครับใบหน้าใบตาต่างๆ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ สวยแบบนี้นะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับ พระกิ่งหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับสามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์นะครับรายการนี้ ต่อมารายการที่ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดเนี่ยจะเป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณนะพี่นะ เก่าจริงนะครับ เก่าจริงดูไขนะครับดูความเก่า เดิมๆนะครับพี่ตรงนี้ แบ่งปันให้เช่าหากันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เนื้อตะกั่วเก่าอายุเป็นร้อยนะครับพี่อายุเป็นร้อย ใครชอบนะครับ แบ่งปันนะครับพี่เอา สามห้าศูนย์นะครับ สามห้าศูนย์ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ